อืมดูพี่ชายน้องชายเขานอน อือหือเขารักกันเลย รักกันมาก ตอนนอนตอนกิน
กาแฟข้าวหอมอร่อยเข้มข้นหวานมันกลมกล่อมแบบไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลมีสารสกัดจากสมุนไพรอีกหกชนิดทั้งเห็ดหลินจือโสมงาดำใบเตย
พี่เจ้าเป็นไร อืม เป็นไร นู่น โชคดี โชคดี
อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะกาแฟ
โชคดี
เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม
My love My love
และวิตามินอีกเก้าชนิดด้วยค่ะโปรโมชั่นพิเศษสี่กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทพิเศษเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเฉพาะห้าสิบท่านแรก
อะไร เอาอะไร
โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปด
อืมหนูจะเอาอะไรหรอ
ทั้งหมดหกกล่องเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
My love เอาอะไรคะ My love จะเอาอะไร
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อย
เอาอะไร เอาอะไรอะลูกไปไม่ได้ ฝนตก KhaoJao ไม่สบายอยู่ ออกไปไม่ได้ ยังออกไปไม่ได้ หนูไม่สบายอยู่ นู่นดูน้องนอนรักกันนู่น นู่นนู่นดูน้องรักกันรักกันแล้ว